สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับน้องข้าวปุ้น Channel อีกแล้วนะคะ นี่วันนี้น้องข้าวปุ้นก็มาเป็นเชฟตัวน้อยอีกแล้วนะคะ 1 วันนะคะ EP ที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้นะคะ วันนี้น้องข้าวปุ้นก็จะมาทำเมนูผัดหน่อไม้ไก่ให้ทุกคนกินด้วยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ นี่ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะลงกระเทียมไปเลยจ้า ผัดกระเทียมให้มันหอมนะคะ ขั้นตอนต่อมาเราก็จะเอาไก่มาใส่นะคะ มาผัดเลยจ้า วันๆไม่ทำอะไรค่ะ คิดหาแต่อยากเฮ็ดแนวกิน โอ้ย มื้อใดมื้อใดก็อยากเฮ็ดแต่แนวกินนำแม่เนาะ แม่จะเฮ็ดเมนูหยังก็สิอยากเฮ็ดนำ หนูอยากทำ หนูอยากทำ จัดไปลูก จัดไป เด็กๆห้ามทำตามนะคะ ถ้าจะทำตามก็ต้องมีผู้ปกครองอยู่ด้วยนะคะ อันนี้คือน้องข้าวปุ้นมีผู้ปกครองอยู่ด้วยนะคะ ดูแลความปลอดภัยให้น้องนะคะ คน คน คนนะคะ คนเพื่อที่ให้มันสุกเนาะค่ะ นี่ เพื่อสิให้ไก่มันสุก ต่อมาเราก็จะใส่หน่อไม้เลยจ้า ใส่หน่อไม้ลงไปที่เราเตรียมไว้นะคะ นี่ ผัดเองกินเองไปเลยเด้อ เบิ่ง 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 เฮาก็สิเอาหน่อไม้ใส่เนาะ ใส่แล้วแล้วเฮาก็คนให้มันเข้ากัน โคเล โคเล โคเลเนาะค่ะเนาะ หน่อไม้นี่เฮาต้มมาแล้วเด้ ต่อไปเฮาก็สิใส่ซอสบักหอยนะคะ ซอสหอยนางรมนะคะ เพื่อที่ให้มีรสชาติกลมกล่อมนะคะ ต่อไปเราก็จะใส่รสดีนะคะ ใส่รสดีเข้าไปค่ะ เพื่อที่ความนัวความแซ่บนะคะ ใส่น้ำตาลนิดหน่อยค่ะ ไม่หน่อยแล้ว บักหลายเลยนี่ แล้วก็คน คน คนอีกเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเราก็จะใส่ใบโหระพานะคะ เพื่อที่จะให้มันหอมนั่นเองค่ะ ให้มันมีสีสันน่ะเนาะ แต่ของผู้ใหญ่สิใส่พริกเด้ อันนี้ของเด็กน้อยบ่ใส่พริกจ้า นี่บ่พอค่ะ ใส่หอยนางรมอีกนิดหน่อยได้ไหมคะแม่ เติมน้ำนิดหน่อย ต่อไปก็คน คน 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 พุ้นน่ะ นางก็ยิ้มนิดหน่อย เทิงเคร่งเครียดนะ เสร็จแล้ว เป็นที่เรียบร้อยค่ะ ไปกินกันเลย นี่ค่ะ เสร็จแล้วเรียบร้อย ข้าวก็เรียบร้อย คำแรกเลยค่ะ คำแรกสิกินได้บ่น้อ น้ำมันตรงเลงอยู่เนาะ เบิ่ง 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 โอ้ยเนาะ เมนูนี้เขาเรียกว่าผัดหน่อไม้ไก่นะคะ นี่ค่ะ ของเด็กน้อย เอ้า สิกินได้บ่ เอา ตักเอง ผัดเอง ทำเอง กินเองไปเลยจ้า เบิ่งหน้า โอ้ย แซ่บบ่ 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 โอ้ เยี่ยม โอ้ย เฮ็ดเอง แซ่บเอง ออกเค็มอยู่เด้นี่ แม่นบ่ คำต่อไปนะจ๊ะ สุดยอด สุดยอดแม่ สุดยอด หนูเฮ็ดแซ่บบ่แม่ อยู่หั่นล่ะ คำต่อไปอีก อ้าม ตามเคยนะคะ กินแล้วก็ต้องดูโทรศัพท์ไปด้วยนะคะ คันบ่เบิ่งนี่ก็คือสิกินข้าวบ่แซ่บล่ะเนาะ คำต่อไป บ้าม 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 เอาโลด แซ่บหลาย หน่อไม้นี่บ่กินนะคะ กินแต่ตอนไก่จ้า นี่คำต่อไปจ้า
น้องข้าวปุ้นขอโตไปกินข้าวก่อนเด้อจ้า ไม่มีอะไรมาก มากินข้าวให้ดูเฉยๆ นี่ค่ะ ของผู้ใหญ่ของเด็กน้อย ไปก่อนเด้อ บ๊ายบาย